แล้วครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพิโก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox map Blox Fruits นะครับโอ้โหนะฮะสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่ามีผลไม้แปลกๆมาเยอะมากนะครับจาก ฟรุ๊ตคอนเทนต์ นะครับซึ่งจากรอบที่แล้วนะครับ ฟรุ๊ตคอนเทนต์ ก็ได้มีการประกวดไปรอบนึงแล้วนะครับและเดี๋ยวเรามาดูผลไม้เด็ดๆนะครับก่อนแอดมินจะเปิดโหวตกันเลยทีเดียวโอ้โหอัปเดตกันเร็วสุดนะฮะช่องเรามาดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับผลไม้เด่นๆในรอบนี้นะครับรอบที่แล้วผลที่ชนะไปคือ kitsune ใช่ไหมและก็อีกผลหนึ่งก็คือผลเกรดวันนะครับคือได้แล้วสองผลเฮ้ยเดี๋ยวมาดูผลแปลกๆอันนี้ผลอะไรวะเนี่ย Fruit Design เฮ้ยเป็นผลจิ้งจอกจิ๋วนะนี่แบบจิ้งจอกแบบน่ารักน่ารักแปลงร่างเป็นจิ้งจอกตลอดเวลาเนี่ยอันนี้นะใครชอบก็แบบโหวตอันนี้กันได้นะครับโอเคสำหรับผลที่สองจะมาแนวโมจิเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นผลเค้กผลคุกกี้รันอะไรแบบนี้นะ <laughs> โอเคต่อไปเนี่ยผลแนวโหดๆก็มีนะครับอ่านะครับเฮลฮันฟุตนะครับโอ้โห อันนี้นี่ mythical สามล้านเลยนะครับโอ้โหเป็นผลโหดนะครับไม่แน่อาจจะเข้าสู่การโหวตนะครับเพราะว่า skill อะไรเนี่ยมันโหดมากๆนะจากการดีทรงดีไซน์แล้วโอ้โหดูดิเหมือนแบบเป็นปีศาจอะประมาณนั้นเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับอ่าอันนี้ผลเป็นผลที่คล้ายๆของซาสึเกะอีกแล้วนะในรอบที่แล้วนะครับอ่า อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนารูโตะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับและอีกผลหนึ่งที่น่าสนใจมากและออกแบบดีมากในรอบนี้ก็คือผลสบู่นะครับโอ้โห อย่างเท่อันนี้เท่จริงๆเลยนะครับแล้วก็มีไอเทมสำหรับถือให้ด้วยเห็นป่ะนะครับเป็นเหมือนที่ดูดซ่วมอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่ว่าเป็นสีชมพูเป็นลูกเป็ดหมดเลยอันนี้ดีไซน์ดีมากอาจจะเข้ารอบลึกนะครับเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าอาจจะถูกคัดเลือกนะครับผมตัวนี้นะครับผลสบู่นะครับซึ่งซึ่งแบบใช้ฟองสบู่เนี่ยเป็นอาวุธอย่างแน่นอนเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรสุดนะครับโอเค ต่อไปนะครับเป็น Galaxy Fruit อันนี้นี่คือแบบเหมือนครอบคลุมกาแล็กซี่อ่ะคล้ายๆกับ ผลประตูนะครับคล้ายๆกับประมาณนั้นเลยนะครับเหมือนแบบเอากาแล็กซี่มาไว้ในมือเราอะไรประมาณนี้นะครับใช้ดาวนะครับในการ control หรือว่าโอ้โหกลุ่มโลกไว้ในมือเลยอันนี้คือโหดจริงนะครับผมความสามารถโหดนะฮะโอเคและอีกผลหนึ่งก็คือผลไอติมนะครับผมประมาณนี้เลยอันนี้คิคุอาโนเนะนะครับถูกใจนะครับผมวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผลนี้ใครที่แบบเป็นสายเบลเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นกิจกรรมแจก ไอ ดี นะครับผมอ่านะฮะนี่นะฮะ เอาไปเลยสำหรับคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับผมไปเติมกันได้ที่นุกเกอร์ช็อปนะครับโค้ดที่พี่โก้ให้ไว้ต้นคลิปนะครับก็เอาไปใช้ในเว็บนุกเกอร์ช็อปนะครับผมอ่านะนุกเกอร์ช็อปด้านล่างใต้คลิปนะครับไม่ได้เอามาใช้ในเกมนะอันนี้หลายคนอาจจะงงนะครับก็เอาไปใส่ด้านล่างที่เติมเครดิตนะครับผมอ่านะครับซึ่งโค้ดตรงนั้นเนี่ยช่วยได้มากเลยนะครับก็ลองไปคลิกดูใต้คลิปพี่โก้เลยนะครับโอเค ที่นุกเกอร์ช็อปนะครับอย่าลืมเลยเอออันนี้หลายคนไม่เคยได้คลิกนะครับผมอ่าอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมอันแรกเลยอันแรกสุดเลยโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนสายบ้างนะครับมาเล่นเนื่องจากเล่นสายดาบอยู่นานแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ลองเล่นผลเสือดูบ้างนะครับแต่เดี๋ยวเรากิ้งไปกับผลโมจิก่อนไปดูว่าเจอคนไทยบ้างไหมนะครับช่วงนี้นี่แบบแทบไม่เจอคนไทยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับหรือว่าคนเลิกเล่นไปเยอะนะครับหรือว่าเป็นเพราะอะไรพี่โก้ไม่แน่ใจเอาเฮ้ยโอ้โหโดนโมจิโดนโมจิลอยด้านหลังมามาเราลอยกลับบ้างโอ้โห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 เผาเขาตันนะดิเผาเขาตันนะดิโอ้โหเผาเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะโอ้เรียบร้อยไม่น่ารอดโอ้โหเซิร์ฟ lag ขนาดนี้โอ้โห แล้วเซิร์ฟ lag ขนาดนี้นะครับผมผลโมจิเนี่ยเล่นไม่ไม่น่ารอดนะครับอ่าผลโมจินี้คือตอนที่มัน skill X ใส่อ่ะมันจะแบบ delay อ่ะนะครับอ่า delay เนี่ยโอ้โหดูเขาฟันเราแบบแล้วฟันมาแต่ไกลโอ้โหโคตรแม่นโอ้โหโดนสักขนาดนี้ดูดิโอ้โหเหมือนสอง skill ซ้อนกันนะโอ้โหตายแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้โอ้ โอ้โหแบบนี้ต้องเล่นผลที่แบบเซิร์ฟ delay เล่นได้มันมีอยู่ผลเดียวนะครับเอ้ยมีอยู่สองผลผลพระนะครับและก็ผลนี้แหละนะครับผลเสืออุ้ยยู fake bounty โอค่าหัวปลอมหาว่าเราปั๊มค่าหัวมาเอาเรื่องเจอเด็กปากดีแบบนี้ต้องสั่งสอนหน่อยพอกอซิล่าเจอโกคูหน่อยเป็นไงแม่นะฮะเซิร์ฟ lag นิดเดียวนะครับทำเป็นเท่มาพอหนุ่มแม่นะฮะสายตอดสายตอด ขอเจอสายตอดหน่อยอ่ามานี่เดี๋ยวนี้ลูกไม้นะครับผมลูกลูกไม้บอกเลยนะเวลาต่อสู้กันวิ่งเข้าคาเฟ่ตลอดอ่ะมีรายการตลอดอ่ะแต่ถ้าเจอผลเสือนี่คือแบบเงิบนะเงิบนะบอกเลยเงิบสถานเดียวเลยใครที่แบบวิ่งวิ่งเข้ามาเนี่ยในเนี้ยนะครับผมพอสู้ไม่ได้อะไรกะจะสวนอะไรแบบเนี้ยนะเจอผลเสือไปคือแบบ สุดจริงอ่ะผลเสือนี้คือยังไม่โดนปรับเลยนะยังไม่โดนปรับเลยนะคือแบบโกงมากจริงนะ โอเคมาอ่าเห็นป่ะเหลี่ยมซะด้วยออกไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมอ่าโอ้โหแล้วดูดิกดระเบิดรอเราแล้วนะครับแต่ว่าเซิร์ฟ lag ยังไงพี่โก้ก็โดนนะครับแต่วันนี้เราไม่กลัวนะครับโมจิตำเราเนี่ยตำได้ตำไปเลยนะครับเพราะว่าเรามาเผาเงือกต่อให้แบบไม่ใช่ วี สี่ สมบูรณ์นะ วี สี่ ขั้นหนึ่งก็เออมา มาดิมาโอเคครับ อ่าเราไม่ต้องรีบนะครับผลโมจิเนี่ย อ่ามีจุดอ่อนอยู่นะครับหนึ่งจุดนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับผลโมจิเนี่ยถ้ามันต่อยไปแล้วนะครับเราต้องหลอกให้มันต่อยก่อนเอาง่ายๆถ้ามันต่อยแล้วเนี่ยคือแบบไม่มีอะไรแล้วอ่ะเออเนี่ยสู้ยากแล้วเนี่ยเห็นปะครับเราต้องดูก่อนดูเชิงมันก่อนต่อยแม่นหรือเปล่านะครับอ่าก็มี skill ทิ่มหนามจากดินนะครับแล้วก็ต่อยสองอย่างเนี่ยนะครับแต่เสือเนี่ยมันโกงตรงที่ว่า <laughs> ทำลายเคนนี่แหละทุกคนเออตอนทำลายเคนเนี่ยแบบมันทำลายรัวๆเลยโอเคเดี๋ยวให้มันตายใจก่อนให้มันตายใจ เด็กปากดีโอ้โหให้มันตายใจดิให้มันตายใจนี่โดนไปก่อนเห็นปะนะฮะลืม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 ยังไม่รู้ตัวนะยังไม่รู้ตัวนะอ่าเล่นกับผลอะไรมาเล่นเล่นกับผลเสือนะฮะโอเคมาเห็นนะถ้าระยะต่อยมันไม่ถึงเนี่ยผมก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะเออผลโมจินะครับ พูดอ่าโดนไปอีกเนี่ยอ่า ว้าวว้าวว้าวเรารักษาระยะห่างไว้นะครับผลเสือนี่เล่นง่ายมากนะครับแค่รักษาระยะห่างไว้ดีนะครับแล้วเราก็ตอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนแบบโมจิเนี่ยนะโอ้ยเพื่อนมาด้วยเพื่อนมาด้วยคน มาครับ มาครับมา มามาเอาไปที่โดนไปเต็มๆครับจังหวะนี้ตะโกนครับผมมา หมดเรียบร้อยหัวแตก ก็พอหมดเคนก็ทำอะไรไม่ได้อะผลเสือนี่เป็นผลที่โคตรตัดเคนนะครับผมบอกเลยนะโคตรตัดเคนของจริงแต่ละท่ามันนะครับผมเอออย่าได้หัวร้อนไปนะครับผมเจอเป็นไงมาดิเพื่อนโอ้โหไหนว่าเมื่อกี้บอกว่าค่าหัวปลอมอยู่เลยโอ้โหโดนไปเป็นไงร้องร้องไม่กล้าออกเงียบอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อืมไม่เอาออกมาเลยดิอ่า easy ใส่เลยเรา easy easy โอ้ โอ้โห ก็ยังเอานะครับขำๆกันไปนะครับสำหรับพี่โก้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะลูกองลูกอื่นเนี่ยโอเค สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครใช่ก็อย่าลืมกดแลนะครับผมเอ้ย กดแชร์นะครับผม และใครอยากดูแลก็กดติดตามนะครับผมมานะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับผลอื่นๆเนี่ย อืมผลอะไรเนี่ยผลเลิฟเปิดเปิดบ่อยมากนะแต่ช่วงนี้ผลเลิฟเนี่ยกลับมาฮิตมากในการ พี วี พี นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สู้กลางอากาศได้อะโกงไหมล่ะนะครับพี่โก้กำลังฝึกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้ซื้อถาวรเลยนะครับใครอยากได้ถาวรเนี่ยครับผมหรือ ไอ ดี ดีๆนะครับอย่าลืมไปที่ Nuker Shop นะครับอย่าลืมเอาโค้ดไปใส่ซะด้วยหลายคนยังใส่ไม่ถูกนะฮะต้องไปใส่ที่ลิงก์ใต้คลิปอันแรกสุดเลย Nuker Shop นะครับวันนี้เอาไปใส่ให้ถูกกันสักทีนะฮะหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม